เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ครับอยู่เกม Minecraft ในการรีวิว command block อีกเช่นเคยหายไปนานนะฮะกับการเอา command block มาเล่นนะวันนี้ครับ command block เรานี่จะเหนือฟ้านะครับจะเหนือฟ้าจะเหนือฝนนะครับผมบอกเลยทำไมฮะเราจะบินครับผมวันนี้เราจะบินนะฮะเราต้องบินนะฮะโบยบินนะฮะไปสู่แดนไกลมาผมเดี๋ยวแรกเลย game mode ก่อนนะครับผมนะช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะครับผมนะเริ่มจะติดหวัดนะครับผมโอเค นะครับอย่างแรกเลยเรามีที่ให้เล่น มีที่ให้เล่นครับนี่ครับแหม ไม่ได้อันนี้ด้วยเราจะดูความร้อนนี้ไม่เกี่ยวนะเว้ยอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับอย่างแรกเลยนะเราจะเสก กิฟ at minecraft command block นี่หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ใส่ลงไป โค้ดวันนี้นำเสนอ โค้ดเครื่องบินเจ็ตหรือว่า fighter jet นะผมก็เป็นเครื่องบิน รบ เจ็ต เจ็ตคกนั่นแหละผมแต่งให้นะเป็นเครื่องบินรบนะครับผมนี่ เท่ไหมครับเท่ไหมครับผมถ้าเท่นะครับผมอย่างแรกเลยกดไลค์ผมก่อนครับนะวันนี้ครับผมขอ300ไลค์ไม่มักง่ายไม่มักน้อยมักน้อยเด้ไม่มักมาก มักมากก็จะรักนานๆนะโอ้งานวันนี้มุกเสี่ยวเข้ามาอย่างแรกฮะใส่ก่อนใส่ resource pack ก่อนนะ นี่ฮะเช็ดเราจะเป็นอย่างนี้เลยตามรูปภาพมาครับผมบอกเลยว่าวันนี้เราจะมาทำเจ็ตอย่างแรกนะบล็อกเหล็กนะ อย่างแรกเลยเจ๊กหนอตาจี ใช้ทั้งหมดนะ24บล็อกอันนี้นะใช้กระจกนะเป็นกระจกที่นั่งของคนขับนะ4บล็อก เนี่ยไม่โชว์เจ็ตไม่เห็นเลยเนี่ยคือแบบ เฮ้ย แล้วก็ใช้นะคันโยกนะฮะคันโยก2อันเนี่ยเราจะโชว์เจ็ตให้ดูก่อนเนี่ยคือเจ็ตของเราเป็นไงงงแล้วสิไอหอกหัก เป็นไงเจ็ตเป็นบล็อกเนี่ยดูครับคือจริงๆเจ็ตมันไม่ลำเล็กขนาดนี้นะครับแม่งไม่ได้ลำเล็กขนาดนี้นะเดี๋ยวทุกคนมาดูกันมาวันนี้ เราจะมา craft เจ็ตบรับนี่เห็นไหมเจ็ต เจ็ตไม่ออกมาลูกพ่อ มันยัง craft ไม่เสร็จขอโทษทุกคน เสร็จแล้วเราต้อง craft ของอีกชิ้นหนึ่ง คือมันมีทั้งหมด2ชิ้นนะ ใช้เหล็กเหมือนเดิมเหล็กอันนี้รอบนี้ใช้แค่8อันนะแล้วก็ใช้ คริสตัลเหรอนะทั้งหมด16อันนะจ๊ะครับผมเสร็จแล้วใช้ redstone อีก16อันนี่ครับผมนี่แล้วก็ craft มันเลย craft ยังไงโยนโยนโยนได้ไข่สีดำอันหนึ่งมันอาจจะผิดพลาดอ๋อผมผิดอันเองกี่อันวะ16อัน มาลองดูใหม่ตึงตึง นี่ไงนะฮะแล้วก็เอามันมารวมห้างกันไป นี่ได้แล้ว fighter jet 7 7วันนี้ทีวีเล็กขอนำเสนอ fighter jet ถ้าคุณสั่งซื้อภายใน5นาทีนี้คุณจะได้ส่วนลดทันทีในการขับฮอฟรีน้ำมันเต็มเครื่องนะครับผมตอนนี้ฟรีดี ทีวีไดเรกเจ็ตวันนี้ขอเสนอทีวีต้องบอกทีวีใหญ่ๆขอเสนอ7 7 7 7 7โด เลยหมุนต่อหมุนตรงๆหมุนตรงๆเลย วันนี้เราจะขับเจ็ตกันโอ้เสียงเจ็ตที่สุดยอดเป็นรอยพวกขับยังไงวะชิบหายอ้าวชิบหายแล้วมาดูครับการนั่งเจ็ตของเราแฮะวันนี้ฉันได้นั่งเจ็ตนะ การขับเจ็ตครับขับไม่ยากครับแต่กูขับไม่ได้ครับไอ้เพื่อนทำไมฉันขับเจ็ตไม่ได้ฉันไม่มีความสามารถพอใช่ไหมเพื่อนเอาใหม่น้ำมันมึงหมดใช่ไหมเพื่อนต่อไปทุกคนเรานะลืมไปว่าไอ้นั้นจะตายครับทีมงานจะตายแล้วผมแม่งพาเราติดหวัดด้วยวันนี้เราต้องเติมน้ำมันนะครับผมใช้ coal box นะครับในการเติมน้ำมัน coal box ใส่ลงไป เสียงกินเอาไปลูกพ่อเมื่อน้ำมันเต็มถังเราขึ้นแล้วเราก็เบนเราติดไม่ได้ติดครับคือผมขับได้นะเว้ยแต่แบบเนี่ยมันต้องคลิกนะครับมันต้องหันเมาส์นะครับในการขับนะผมนี่ ไงสุดยอดเครื่องบินเจ็ตนะครับผมนี่ดูครับผมเสียงแม่งหายเสียงขับเครื่องบินหายเดี๋ยวตอนนี้เราจะใส่เสียงเด็กแว้นแทนแหวน นี่ฮะถ้าแบบเอามาเล่นกับเพื่อนได้เลยนะครับทุกคนนะครับคือแบบแม่งมันมากนะครับผมนะดูดิแม่งมันมากดูฮะดูเสียงผมแม่งมันมากอ่ะคือแบบโหมันสุดยอดดูเสียงนะแบบมึงสนุกไปไหนคือแบบเครื่องบินเจ็ตโอ้โหสุดยอดไปเลยโอ้โหสุดๆโอ้มันสุดๆเลยโอ้โห โอ้โหเป็นการเอา command block ครั้งนี้มาเล่นสุดยอดจริงๆเลยไม่เคยบินได้มาก่อนเลยกู game mode บินยังจะเร็วกว่าเยอะเลยโอ้โหพระเจ้านะโอเคนะผมตอนนี้เราต้องจากทุกคนไปแล้วเอ้ยไม่จาก bye bye นะครับผมเดี๋ยวผมต้องไปกระทืบไอ้เฮียเติ้ลก่อนนะแม่งไออยู่ได้นัดจัดการดิเพื่อนจัดการมันดิ จัดการมันมึงไอไอ้หนาได้เข้าคลิป แม่งจะติดหวัดทั้งสตูเนี่ยโอเคไว้เจอใหม่คลิปหน้าการรีวิว command block นะผมถ้าใครอยากจะเล่นนะครับผมก็เอาไปเล่นได้นะครับผมนะจ๊ะก็นะครับครับง่ายๆนะครับผมก็ข้างหน้าใครอยากให้เรารีวิว command block ระเบิดนู่นระเบิดนี่อะไรนั่นนี่นั่นว่าไปนะครับผมโอเคไว้เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ทุกวันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ บ๊ายบายครับเจ๊ะเอาละครับผมถ้าคุณชื่นชอบคลิปของผมนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดติดตามตรงนี้เลยปุ่มสีแดงตรงนี้ครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับผมที่ผมปล่อยและอย่างที่สองครับขาดไม่ได้เลยนะฮะปุ่มกระดิ่งครับผมนี่ถ้าลืมกดไปนะครับจะดูคลิปไม่ทันเพื่อนนะครับ แล้วคุณได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งเลยเวลาคลิปผมปล่อยและเจอกันนะครับบายบุย